บริษัทสยามริเก้นของเราเป็นผู้ผลิตแหวนลูกสูบชั้นนำ มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ เรามีระบบ 5 สอที่แข็งแกร่ง เราได้รับรางวัล Golden Award และการนำเสนอยอดเยี่ยมผ่านการการันตีจากสสท
คนที่จะมาเป็นคณะกรรมการ 5 สของพวกเราก็จะต้องมีคุณสมบัติที่เพียบพร้อม ไม่มีจุดด่างพร้อม มีคุณสมบัติพื้นฐานที่คู่ควร เหมาะสมกับทีมงานของพวกเราไหนลองแนะนำตัวสิคะ ชื่ออะไร
สวัสดีจ้า หนูชื่อมะเหมี่ยวค่ะ เห็นหน้าแบบเนี้ยคิดว่าหนูเป็นลูกครึ่งแม่นบ่จริงๆแล้วบ่แม่นเด้หนูเป็นคนชัยภูมิ ชัยภูมิ เมืองผู้กล้าพญาแล
ไหนลองแสดงซิว่ามีความสามารถพิเศษอะไร
ความสามารถพิเศษของหนูก็คือเซิ้งอีสานจ้า จริงๆแล้วหนูต้องใช้พื้นที่หลายกว่านี้เด้แต่ว่าหนูเกรงใจท่านประธาน5 สแล้วก็หัวหน้าทีมอะจ้า ติง ติงดิงดิง ติง ติงดิงดิง
สามารถสื่อสารได้ไหม
ท่านคณะกรรมการบ่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ สมัยตอนหนูเป็นนักเรียนน่ะ หนูแข่งโต้วาทีได้ที่หนึ่งพู้นน่ะ
แล้วใช้สื่อเป็นไหม
หนูจะบอกว่าหนูน่ะเป็นดาว TikTok เด้ค่ะ คนติดตามหนูบักหลายเด้
มีใจไหม
เกินร้อยจ้า หนูอะพร้อมเฮ็ด5 สทุกที่ทุกเวลา
เอาคำถามสุดท้ายแล้วนะทำไมคุณคิดว่าตัวเองมีความเหมาะสมเป็นคณะกรรมการ5สร่วมกับพวกเรา
หนึ่งล่ะค่ะเพราะว่าสวย แข็งแรง ผิวพรรณนี่ค่ะสุขภาพดี เหมาะสมอีหลี ใจเกินร้อยเลยค่ะ
อ่ะหมดเวลาแล้ว กลับไปได้แล้ว
ไล่หนูบ่จ้า
ไผสิกาไล่คนงามเนาะเอาไว้รอฟังผล ถ้าผ่านแล้วมาพ้อกัน
ถ้าต้องการทีมประชาสัมพันธ์ที่เพียบพร้อมด้วยความสามารถ เด่นด้วยความสวย ความแข็งแรงก็อย่าลืมพิจารณาหนูนะคะ สวัสดีค่ะ